อ้าวไอ้เหี้ยมึงเป็นใครวะคุยกับกูได้ไงวะเนี่ย
อ้าวแล้วมึงเป็นใครอ่ะ
กูไม่คุยกับผีว่ะ
คุยกับผีอะไรมึงคุยกับกูอะไรกูไม่ได้ผีกูเป็นคนกูเป็นคนมึงอยู่ที่ไหนมึงอยู่แมปไหนเนี่ยกูถามจริงเหอะมึงคุยกับกูได้ไงเนี่ย
กูไม่คุยกับผี
กูเป็นคนกูไม่ใช่ผีไอสัตว์กูเป็นคนกูเป็นคน
คุยกับผีว่ะ มีเพื่อนอยู่โลกไหนเนี่ยผมอยู่โลกสองพันสี่สิบนะเนี่ยตอนเนี้ย
ผม เอ้ยผมอยู่โลกสองพันแปดสิบ
ก็นั่นแหละก็ยังงงอยู่เนี่ย
เออแต่แต่ว่าแต่นายคุยกับผมก็ได้นะผมเหงาด้วย
ไม่เอาอ่ะผมไม่อยากคุยกับผู้ชาย
นาย ค่ะเป็นผู้หญิงค่ะ
ไม่อ่ะไม่เอาเราไม่อยากคุยกับกระเทย
มึงเป็นกระเทยโปรโมชั่นนะครับคืนกำไรให้ลูกค้าเมื่อเติมเกมไหนก็ได้กับ Top Up Gamer ครบ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผมรับฟรีไปเลยครับถุงมือนิ้วเล่นกันทั้งวันก็ไม่มีลื่นนะครับด่วนสินค้ามีจำนวนจำกัดนะจ๊ะสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าจะเติม Pubg จากที่ไหนผมมีร้านเติม ยู ซี เกม Pubg มาแนะนำชื่อร้านว่า Top Up Gamer เพราะเป็นร้านที่ราคาถูกที่สุดในตลาดและเติมไวมากๆวิธีการเติมก็ง่ายๆใช้แค่เลข ไอ ดี และชื่อตัวละครก็เสร็จเรียบร้อยไม่เกินห้านาทีก็ได้รับ ยู ซี แล้วปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเติมจากเว็บ Pubg โดยตรงไม่มีโดนแบนแน่นอนหากสนใจให้แอดไลน์ไปที่ แอด Top Up Gamer อย่าลืมเครื่องหมายแอดด้วยนะไม่งั้นจะหาไลน์ไม่เจอนะครับเติมดีเติมไวเติมปลอดภัยเติมที่ Top Up Gamer ตอนนี้นะครับทาง Top Up Gamer ก็มีโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำทุกๆคนด้วยนะครับผมโปร Pubg สุดคุ้มนะครับเติมได้ราคาละหนึ่งครั้งนะครับต่อเลข ไอ ดี นะครับผม
แย่มีแค่บัวเชื่อเราแต่จริงๆ
อ่าอุ้ยลงยัดได้ตีหนึ่ง
บอกให้มา ลุมก็เยอะบอกให้มาตั้งนานแล้วสตาร์ทรถลอยเนี่ย
ตอนแรก
ผมบอกว่า
เออแล้วว่าว่าเรา
อ๋อ
ปล่อยเรียกว่า
อืม
เช้าแล้วอีแหละมีไร่เก้าไร่ขาย
ไอเด็กกระโปรงเบอร์สี่ออกมาซะแล้ว
แต่เสียมีปากกาลองไปดูหน่อยแหละ
เอาไปแล้วเหรอเองอ่ะ
ใครจะไปรู้อ่ะก็ไปถึงก็เห็นโต๊ะกับโต๊ะเดี๋ยวที่ไหนลาบที่ไหนเนี่ยเสร็จแล้วก็นั่งคุยแป๊บนึงกะว่าจะกลับเอาได้
อ๋อคงสันเว้ยยังไหนกะอ๋อแล้วบ่มีหมั่งตองเงี้ย
ทีนี้เขาเอาคนอีกเขาติดต่อว่าไอ้เล่าว่าไอ้นี่ขนาดนี้
อ๋อ
จะไปรู้
มันขายเท่าไหร่อ่ะงั้น
ไร่ละหกแสน
แล้ว
มันมีอยู่สองสองที่ที่หนึ่งหกไร่เป็นมาบุญก่อนไร่
อืม
แองแอง ไล่นั่นแหละก็มา
บทไม้ทาที่ว่าไม้ยังนะ บทไม้ทาที่ว่าไม้ยังนะ
ไว้เลย
จ่ายให้อ้อ
ไม่ยานอย่างนี้ไม่ทำ นี่ก็ ตายมาแต่นั่นเดียว
ไอ้หกแสนแพงเกิน
ก่อนจะก็งานหายแบบนี้นะ
อืมเล่นกับคน เล่นกับคนอ่อนก็งั้นแหละบอล ยังไม่ได้อายุกี่อะ เข้าบูธแล้วมั้ง มันอยู่ในตึกไว้ตึกไว้เหรอ
อ๋อผมยิงหมดแล้วครับเพื่อน
เนี่ย นั่นเลย เยี่ยมนะ
ตึกใบเหรอ
หมดแล้วครับหมดแล้วครับผมยิงหมดแล้วครับ
น็อกตัวหนึ่ง
ตึกวายอะไรมันน็อกตัวหนึ่งอะไรมันตายหมดแล้ว ฮัลโหลเพื่อนมันตายหมดแล้วมันตายหมดแล้วครับ
อ้าวไอ้เหี้ย เฮ้ยทำไมข้าเปิดไม่ ทีมแล้วมันได้ยินมันพูดอะไรวะ ข้าเปิดไม่ทีมนะเว้ย
อ่าผมยิงหมดแล้วครับผมยิงไปเจ็ดตัวแล้วเพื่อนความรู้สึกช้าไปเลยกูถามจริงเหรอกูถามจริง
อะไรได้ยินอยู่ดีได้ยินเสียงพูดได้ไงวะไม่ได้เปิดไม่ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ห้องเล็กๆตรงนี้ นั่นแหละห้องเล็กๆตรงนี้ มันมีตัวหนึ่งนะ เออ นี่มันอยู่ตรงนั้นอะ นี่ไม่รู้อยู่ไหนนะ
ตรงไหนครับ ตรงไหนครับ
ตรงนี้ตรงนี้ อ้าวไอ้เหี้ย มึงเป็นใครวะคุยกับกูได้ไงวะเนี่ย
อ้าวแล้วมึงเป็นใครอ่ะ
นู่นฝั่งนู้นก็ดังฝั่งนู้น อ้าวไอ้เหี้ย
อ้าว
ฮะ
แล้วมึงเป็นใครคุยกับกูได้ไงอ่ะ
เฮ้ยมาข้างหลังแล้วบอลมาบ้านเล็กเมื่อกี้แล้ว
ไหนไหนมันอยู่ไหน
นั่นแหละนั่นแหละนะเพื่อนนั่นแหละเพื่อนน่ะ
ไหนไม่มีหน้ากูมีแต่กอง
นั่นแหละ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 ตรงนั้นแหละ
หน้ากูมีแต่กอง
แต่กล่องเอ้ยนั่นแหละเป็นกล่องไปดิ
เออไหนอ่ะ กูไม่เจอสักตัวเลยกูเจอแต่กระทะเนี่ย ฮัลโหลเอา ตายแล้วนี่มึงอยู่จากแมปไหนเนี่ยมึงไม่ได้อยู่แมปเดียวกับกูใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยมันอยู่ข้างหลังมึงอะมันอยู่ข้างหลังมึงอะยิงมาเลยยิงมาเลย <laughs>
กูไม่คุยกับผีว่ะ
คุยกับผีอะไรมึงคุยกับกูอะไรกูไม่ได้ผีกูเป็นคนกูเป็นคน มึงอยู่ที่ไหนมึงอยู่แมปไหนเนี่ยกูถามจริงเหอะ มึงคุยกับกูได้ไงเนี่ย
กูไม่คุยกับผี
กูเป็นคนกูไม่ใช่ผีไอสัตว์กูเป็นคนกูเป็นคน
คุยกับผีว่ะ
ว่าแต่มึงพูดก็ดีแล้วมึงคุยกับกูหน่อยก็ได้นะกูเหงาเลยเนี่ยไม่มีใครคุยกับกูเลย กูยิงบอทบูทแคมป์แล้วมึงว่ากูเก่งป่ะ ฮัลโหลเบอร์สามเร็วเพื่อนพาราไดซ์รีสอร์ท
เฮ้ย เฮ้ยเพื่อนแม่ง เป็นไวรัสปะวะ
กูไม่ได้เป็นไวรัสกูไม่ได้เป็นโควิดด้วยกูเป็นคนธรรมดาที่หน้าตาดี
<laughs> เฮ้ยเองไม่ได้ยินจริงๆเหรอไอบอลไอโอ
เออไอบอสไอไอไอโอไม่ได้อยู่ไทยไม่ใช่เหรอวะเพื่อน
<laughs> ถ้าเออคงถ้าอยู่ก็คงได้ยินแล้วล่ะ
เออใช่มันไม่ได้อยู่ไทยมันเลยไม่ได้ยิน
เฮ้ยเองไม่ได้ยินจริงๆเหรอไอบอลไอโอ
เหี้ยส้นตีนไอ้เหี้ยปืนมันมีคนมาหากู
เออนั่นแหละเออนั่นแหละไม่ เป็นไวรัสว่ะ ไวรัสโคโรนาว่ะ มันมันหายไปแล้วเด็
กูรอดได้ไงเนี่ย
เออเนี่ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วเนี่ย
ไหนเออมันมาแล้วสองตัวเมื่อกี้ไงกูยิงมันหมดแล้วเพื่อน
<laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรกับมัน แล้วไม่เล่นบูทแคมป์นะเนี่ยอันนี้เล่นอยู่แมปใหญ่นะ
เอามันอยู่บูทแคมป์เหรอเล่นอยู่แบบไหนอะ
ใช่ แมปใหญ่
แมปใหญ่เอาแล้วแล้วนายคุยกับผมได้ไงเนี่ย
ก็นั่นแหละก็ยังงงอยู่เนี่ย
เออแต่แต่ว่าแต่นายคุยกับผมก็ได้นะผมเหงาด้วย
ไม่เอาอ่ะผมไม่อยากคุยกับผู้ชาย
นาย ค่ะเป็นผู้หญิงค่ะ
ไม่อ่ะไม่เอาเราไม่อยากคุยกับกระเทย
มึงเป็นกระเทย กูเป็นผู้ชายต่อยกูก็ได้สัตว์
ก็บอกเราไม่คุยกับผู้ชายไง
นายนายคิวไปกี่ตัวละ
ไม่อยากจะไม่อยากจะโม้อ่ะบอกเลย
ขออาโมซะหน่อย
ไม่เอาอ่ะไม่อยาก ไม่อยากโม้คนไม่ ไม่ชอบขี้โม้
แต่เราแต่เราชอบโมอ่ะเราเราฆ่าไปสิบตัวแล้วเนี่ยหมดแมปไปแล้ว
เราฆ่าไปเก้าสิบตัวแล้วอะ
โอ้ยเก้าสิบตัวเยอะเกินมึงฆ่าทีมตัวเองด้วยปะเนี่ย
ฆ่าดิตอนนี้เหลือคนเดียวเนี่ยเห็นไหม
เฮ้ยเย็ดเคแล้วแล้วตกลง ทีมนายมีเพื่อนชื่อโอได้วยเหรอ
มีดิ
อยู่อยู่ประเทศไหน
อยู่เยอรมันอยู่ใช่
โอ้ยเหี้ย เฮ้ยนายอย่าเพิ่งรีบตายนะเดี๋ยวอยู่เป็นเพื่อนเราก่อน ในตี้เรามันก็ไม่มีมันก็ไม่คุยกับเรา
ไม่ตายหรอก
เฮ้ยเบอร์สามมีคน
Marked a location.
ไม่มี ไม่มีสักตัวเลยเนี่ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยหิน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 
เอ้ยนะ
ไอ้เหี้ยบนเขาบนเขายิงมายิงบนเขายิงมาไอ้สัตว์
ธงในใช่ธงประเทศจีนป่ะ
ฮะไม่ใช่ดิ
อ้าว
ธงเราธงประเทศไอ้สวีเดน
อ้าวชิบหายแล้วแล้ว
บอลบอลมียาใหญ่ปะ
อ้าวไหนบอกเหลือคนเดียวไง
เอ้าเมื่อกี้เพิ่งโผล่มาเนี่ยดิ
อ๋อ
<laughs> บาโอแต่แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยไปไปเบอร์สามเบอร์สามลุย
ตัวหินยังไม่ตายตัวหินยังไม่ตายเลย เอาตายแล้ว
เออแต่ว่าไปมันอาจจะเป็น พรหมลิขิตก็ได้นะนาย เราอยู่คนละแมปกัน
เฮ้ย อยู่หลังบ้านหลังบ้านหลังบ้าน
ไหน
หลังบ้านนู่นวิ่งเข้าเขาแล้ว
ไหน ไม่เจอใครเลย
วิ่งขึ้นเขาแล้ววิ่งเขาแล้ว
ขึ้นเขาก็พอนะอย่าอย่าให้เขาขึ้นเรานะ นายว่าแต่นายนายชื่ออะไรเนี่ย ใช่
เราก็ชื่อโอนะ
เฮ้ยเฮดเคสวัสดีครับเสีย
ยิงมั่วเฉยๆไม่รู้ว่าไอ้เออเนี่ยเห็นไหมไอ้เหี้ยยิงกับใครอยู่วะ
ไม่รู้เหมือนกันผมยังไม่เจอใครเลยตอนนี้
มีเพื่อนอยู่โลกไหนเนี่ยผมอยู่โลกสองพันสี่สิบนะเนี่ยตอนเนี้ย
ผม เอ้ยผมอยู่โลกสองพันแปดสิบ
โอ้ซ้ำกว่าผมอีกจริงนะโอ้ยบอลเดี๋ยวหลังเข้าแน่เลย เหี้ยมาบ้านละมาบ้านละ ไอ้เหี้ยบ้านนี้ หลังนี้นี่มันมาวิ่งมาละไอ้เหี้ย เจ็บหนักอยู่
เบอร์ เบอร์สามมาเร็วเบอร์สาม ตอนนี้นายอยู่ Erangel ใช่ปะ
อืมอีลาเกิลดิเพื่อน
แล้วตอนนี้สถานการณ์เป็นไงบ้างที่นั่นสบายดีไหม
อุ้ยเสดยยังไม่โดน
เอ้ยขอโทษขอโทษขอโทษอย่าด่าเราดิ
โผล่มาดิตายแน่มึง
เออเอาแม่งเลยเพื่อน Erangel เหงาไหม Sanhok เหงามาก
นั่นแหละคน อืมตายดิมึงตายไปดี
<laughs> ผมคุยกับมันได้ไงวะทุกคนผมยังงงอยู่เลยนะ
เล่นกับใครไม่เล่นไม่เล่นกับเสี่ยโอ
อุ้ยอุ้ยเฮ้ยใจเย็นเพื่อนใจเย็นนะ
<laughs>
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น นายรู้ว่าเราเราเราเป็นยูทูบเบอร์นายรู้ว่าแหละ เสียงนายนี่เข้า stream เราเต็มเต็มเลยเออ
ใช่เหรอ ไม่เป็นไรหรอกเพื่อนเพื่อนไม่เห็นหน้าเราไม่รู้หรอก
นายนายเชื่อป่ะว่าเราเป็นยูทูบเบอร์
ไม่ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อเหรอไม่เชื่อนายลองเข้า YouTube แล้วหาหาว่าเบิ้มปรีชาดูอะ
ไม่เชื่อ
นายนายเขา
เพื่อนอาจจะเอาอย่างอื่นคนอื่นมาอ้างก็ได้
มึงเข้าไปดูตอนนี้เลยมึงมึงเข้าไปดูเลยถ้าเกิดว่าไม่ใช่จริงกูให้มึงด่ากูเลยเอาจริง
เฮ้ย <laughs> ไม่ไม่เข้าผมติดธุระอยู่
โอเค เบอร์สามเราไปไหนกันต่อเดี๋ยว
โอ้ยเหี้ยของของรถไฟอยู่ไหน
เฮ้ยคุณรู้แล้วไปไหนเดี๋ยว
เบอร์สามน็อกแล้วไปแล้วไปอยู่
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
ไปอยู่ไปอยู่กับยมบาลแล้ว
ยมบาลด้วย
ไม่ชอบบรรยากาศหมอกลงเลยว่ะ
Marked a location.
โอเคครับเห็นแล้วครับ น็อก อย่ามองหน้ากูอย่ามองหน้ากูบอกเลยบอกเลยหน้าแตกไปดิ
Marked a location.
เพื่อนที่แม่งเลยเบอร์สาม
ไอ้บอลบอลหลังเอง
น็อกอีกตัวหนึ่งเพื่อน
ไหนว่าบอล
เพื่อนที่มาหน่อยเบอร์สามเบอร์สามชาร์จเลยเพื่อน มันน็อกสามตัวแล้ว
เดี๋ยวเออเออ
เฮ้ย
ฟังมันจากไหนตรงนั้นนี่หว่า
ช่วยผมหน่อยช่วยผมหน่อย
โอ้โหไอ้เหี้ย โอ้ไอ้งู เพื่อนไปแล้วนะ
สวยสวยเพื่อน โอ๊ย ลาก่อนเพื่อน เราได้สมอลเล่ไปแล้ว
เจอกันใน YouTube เพื่อน
ครับผม
โอ้โอ้ ออกตีโอ้บอลเป็น
อ่า โอเคครับทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมขอตัวนะครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมไปพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบาย